เรื่องพายุฤดูร้อนตอนนี้เริ่มที่จะเข้าสู่ประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วก็มีหลายพื้นที่ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ
ครับ
อย่างเช่นที่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี จากการเกิดพายุฤดูร้อนที่ผ่านมานะคะทำให้มีบ้านเรือนพังเสียหายกว่า 100 หลังคาเรือนค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคะ ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนเป็นการเบื้องต้นค่ะ โดยหลังจากที่พายุฤดูร้อนพัดถล่มเข้ามาค่ะ ในพื้นที่หมู่ที่
ครับ
10 ตำบลนาวังหิน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะคะ ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบร่วมกับทางฝ่ายปกครอง โดยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะท่านผู้ชมก็จะมีต้นไม้ที่ถูกลมพายุพัดถล่มหักโค่นลงมา
ครับ อืม
แล้วก็ไปทับบ้านเรือนประชาชน กีดขวางถนน ร้านสะดวกซื้อนะคะ ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าต้นไม้นี่ต้นใหญ่นะคะท่านผู้ชมคะ
ครับ
โดยมีผู้บาดเจ็บด้วยค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะ อาสากู้ภัยสว่างเหตุทุ่งเหียง
ครับ
ลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพนัสนิคม เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บจำนวน 2 รายค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีต้นไม้ขนาด 3 คนโอบอะคุณลองกางแขนสิ
โอ้ ว่างมาก ครับ
3 คนโอบหักโค่นลงมาขวางถนนกีดขวางการจราจรด้วยนะคะ
อืม
โดยนางสาวปริยานุชนิยมเล่าให้ฟังค่ะว่าพายุลมเนี่ยมันพัดมาแรงมาก จนหลังคาร้านสะดวกซื้อของตนเองเนี่ย
ครับ
หลังคาถูกพัดปลิวออกไปเลย
โอ้ปิวเลย
ค่ะ แล้วก็ยอมรับเลยนะคะว่าเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ที่มันแรงแบบนี้นะคะ ลมพัดหลังคาปลิวต้นไม้3 คนโอบ หักโค่นลงมา
ครับ
ส่วนทางด้านท่านว่าที่ร้อยตรีสราวุธกรจิระเจริญในอำเภอพนัสนิคม ท่านก็บอกว่าในการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ จะมีบ้านเรือนในพื้นที่ตำบลนาวังหินที่ถูกพายุพัดถล่ม100 หลังคาเรือนนะคะ โหเยอะนะคะ
เยอะครับเยอะ
แล้วเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือ พร้อมกับเร่งเปิดเส้นทางการจราจร แล้วก็ที่สำคัญหาที่พักอาศัยในเบื้องต้นให้กับผู้ประสบภัยค่ะ โดยบ้านเรือนเนี่ยบางหลังคือพังทั้งหลังเลยนะคะ
ครับ
เช่นเดียวกันกับที่ วัดห้วงหินตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายค่ะ ทีนี้พายุก็แรงเหมือนกัน พัดพระพุทธรูปน้ำหนักกว่า 100 กิโลกรัมค่ะ พัดจนร่วงหล่นลงมาจากซุ้มประตูโบสถ์นะคะ โดยที่บริเวณซุ้มประตูโบสถ์พบเพียงฐานรองเท่านั้น แต่ว่าที่พื้นใต้ซุ้มประตูเนี่ยองค์พระปลิวร่วงลงมาแตกกระจายเป็นชิ้นๆเลยค่ะน้ำหนักเป็น100
อืม ครับ
โลนะคะ
100 โลยังปิวเลย
ปลิวนะคะ แล้วนอกจากพระพุทธรูปแล้วก็มีกุฏิอีก3หลัง เพิงร้านค้าบริเวณหน้าวัดได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะ โดยพระอธิการลำยองเจ้าอาวาสวัดห้วงหิน ท่านบอกว่าในช่วงขณะตอนที่เกิดลมแรงนั้นเนี่ยมีทั้งลมทั้งฝนมาพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ
ครับ
วูบมาทีเดียวเลยนะคะ หอบเอาพระพุทธรูปหนักกว่า 100 กิโลกรัมร่วงลงมา เกิดความเสียหายตามที่เราเห็นเนี่ยค่ะมันคือเนี่ยเห็นไหมคะ เพลิงเนี่ยมันไม่ใช่เพลิงเล็กๆนะคะ
ครับ
ก็คือปลิวไปเลยค่ะ แล้วเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนมาพร้อมกันแรงมากจริง
แรงมาก